เป็นเรื่องของราคาทองคำซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่าราคาขึ้นไม่หยุดเลยทะยานจากปัญหาสงครามการค้าบอกสัญ
ห้าหมื่นไปเลยไป
สัญญาล่วงหน้าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ราคาทองคำนะฮะที่เป็น
เท่าไรเนี่ยวันเนี้ย
ราคาสัญญาล่วงหน้านี้คือ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับต่อออนนะฮะซึ่งถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็แนวโน้มอาจจะถึง
อื้อฮือ
สามพัน ถึง สามพันหนึ่งร้อยด้วยซึ่งราคานี้เป็นราคาต่างประเทศนะถ้าสะท้อนกลับเป็นราคาไทยเนี่ย
โอ้โฮ จ้ะ อีกกี่วัน
ไม่รู้แต่ตอนนี้คือ สี่หมื่นเจ็ดพันแล้วนะฮะ
มันก็ขึ้นไปแล้วนะ
สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ
ขึ้นไปแล้วนะ
จะ สี่หมื่นแปดพัน แล้วแล้วก็ตัวเลข ห้าหมื่นเนี่ย
นี่ ตรุษจีนยังเพิ่ง สี่หมื่นห้าพัน เองนะน้องก้อง
ใช่ แต่ว่ามันมันก็อาจจะมีการขึ้นการลง
นี่ กระดึ๊บมา ไม่ใช่กระดึ๊บนะ กระโดดนะ
อันนี้กระโดด
<chuckles> ตั้ง สองพัน กว่าบาทนะ
พอคุณทรัมป์มีการเซ็นเรื่องของการกีดกันทางภาษีเนี่ย
ว้าย อา
ราคาทองคำกลายเป็น safe haven ไปเลยฮะทุกคนต้องพุ่งเข้ามาเพราะว่าทุกเจ้าเนี่ยตอนนี้มุ่งไปทองคำแล้วเพราะตลาดเงินตลาดทุนแย่มาก
อ๋อ แย่มากเออเออแย่มากเลย
แย่มากเลยนะฮะตอนนี้ก็ราคาทองคำท่านผู้ชมที่พอจะมีกำลัง
เออ พอจะ
ก็อย่า
ไม่มีแล้วมั้ง อย่างเงี้ย
เขาบอกราคาจะไปถึง ห้าหมื่น ไงยังซื้อก็ยังทันยังกำไรอยู่แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะมีดอยเมื่อไหร่นะแต่ก็มีความเป็นได้ว่าจะมีดอยอาจจะดอยที่
โอ๊ย กลับมาเหรอ
ห้าหมื่น
แต่ไม่มีทางกลับไปเลขเดิมแล้วใช่เปล่า
ไม่มีละ
หลักพัน อย่างเงี้ย หลักหมื่นต้น
ไม่มีแล้ว
ๆ
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้วนะต้องฝันเท่านั้น
ตอนนี้มัก ต้องฝันเท่านั้นแล้วนะฮะก็ใครมีเงินพอจะซื้อ
โอ้
ยังมีสิทธิโอกาสได้กำเก็งกำไรอยู่
<chuckles>
นะเพราะว่ามัน
นะแล้วก็มองหน้ากัน แล้วก็หัวเราะกันเอง
<laughs> เพราะตอนนี้
<chuckles>
ซื้อยากมากมันซื้อยากมากๆเลยนะฮะอ่า
เออ
ส่วนวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาฝากกันในรายการนะครับของเราในวันนี้ครับ